โอเคครับ ขอใกล้นิดหนึ่งครับ โอ้สวยครับ ขอใกล้นิดหนึ่งครับ อีกนิดครับ อีกนิด อ่า ขอใกล้อีกนิดครับ อีกนิดหนึ่ง อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ใกล้จะได้เสียกันอยู่แล้ว เมื่อเช้าสระผมมาปะเนี่ย
หนังสือออกไปต้องเป็นข่าวกิ๊กกันอีกชัวร์ นี่เกิดก่อนฉันดังมะเนี่ย
เรื่องที่คุณประกาศตัวในโลกออนไลน์ว่าคุณเป็นแฟนกันเมื่อคืนนี้เนี่ยสรุปเรื่องคู่จิ้นมันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
ขอตัวแป๊บนะครับ อะไรยังไงเนี่ย
ก็เมื่อคืนน่ะแกเมาแกมาขอฉันเป็นแฟน แล้วเมื่อเช้าใน Facebook อ่ะแกก็ in relationship กับฉันแล้วอ่ะดูดิ
<laughs> คือเอ่อเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะครับ ที่ผมเปลี่ยน status ใน Facebook นี่
ประกาศลง Twitter อัพรูปลง Instagram อัพวิดีโอลง Socialcam ไลน์ WhatsApp ไอ ซี คิว เพิร์ด แล้วก็
พ่อจ้ะ ก็อย่างที่บอกแหละครับ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะครับ
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะตกลงมันเป็นจริงอย่างที่คุณปูนพูดหรือเปล่าคะคุณทราย จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ พอดีหมาที่บ้านมันเอาโทรศัพท์ไปเล่นนะคะ
เอ่อ จริงๆแล้วนะครับพวกเรานี่ต้องการจะโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่เราเล่นด้วยกันครับผมก็เป็นการร่วมทุนกันระหว่างเฮียฮออากูเอ่ออากงอาม่าอาซิมอาแปะ ตัวโกเอ้ยแป๊บนึงนะครับโทรศัพท์เข้าครับเอ่อ ฮัลโหลพี่เต๋อชันทวิทย์เหรอครับ ครับว่าไงนะครับ จะประกาศตัวว่าเป็นเกย์ จะแถลงข่าวด้วย ที่ไหนนะครับ ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา ตู้ตู้
นักข่าวบันเทิงนี่มันหลอกง่ายเนอะ ขอโทษนะ ทำยังไงก็ถึงจะหายโกรธอะ ถ้าแกไม่หายโกรธ ฉันจะยืนเก๊กหน้าหล่ออย่างนี้จนตาย
ว้าว
นะ นะนะนะยิ้มยิ้มยิ้มหายโกรธใช่ปะใช่ปะไม่ต้องเลย ทำแบบนี้จะหายโกรธปะวะ
ไม่โกรธหรอก
ฮะ จริงเหรอ
แต่ละอา
สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ
แกไม่ต้องสัญญาหรอก เพราะคราวนี้ แกคงไม่มีสิทธิ์ที่ทำอย่างนี้อีกแล้ว เพราะว่า
ใครอ่ะ
กิ๊ก
เฮ้ย
ไม่ใช่สิ เรียกแฟนดีกว่า
ฮะ
คู่มั่นไปเลยละกัน
เฮ้ย
คือ ฉันคิดว่าฉันจะแต่งงานกับเขาเร็วๆนี้อ่ะเขาชื่อหน้าไม้ คบกันไม่นานแต่มันใช่ เข้าใจจบนะ
เดี๋ยวก็สมสารกลับมา
ไม่กลับ
เดี๋ยวก็กลับ
ไม่กลับ
เอ๊ะบอกว่ากลับก็กลับไง เฮ้ย พี่ พี่เป็นใครอ่ะ
เราเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ที่แน่ๆเรามาเพื่อช่วยท่าน เราอยากจะบอกท่านว่าคราวนี้ท่านจะเสียทรายไปจริงๆถ้าท่านไม่ทำอะไรสักอย่าง นี่ทำแบบนี้กับทรายอีกครั้งละ
สามครั้งเอง เฮ้ย
ผิด สี่ เจ้าเคยบอกรักทรายครั้งแรก สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครั้งที่สอง ยี่สิบแปด กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครั้งที่สาม สิบสี่ ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเจ้าก็บอกเลิกในวันต่อมา และครั้งที่สี่ เมื่อคืนนี้
ท่าน ท่านรู้ได้ยังไง ท่านเป็นใคร ขอรับ
เราเป็นใครไม่สำคัญหรอก <laughs> และเราก็ไม่ใช่เง็กเซียนฮ่องเต้ท่านต้องมานั่งคุกเข่าคุยด้วยแบบนี้ลุกขึ้น
ขอรับ
เรามาเพื่อช่วยท่าน แต่ก่อนอื่นเราอยากรู้ว่าท่านทำแบบนี้กับคนที่ท่านรักทำไม
ใช่ ผมรักทราย รักมากด้วย แต่ที่ผมกับทรายไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ เพราะผมคิดเยอะไป ผมคิดมากไปกว่านั้น ท่านลองคิดดูนะ ถ้าเราสองคนเป็นแฟนกันน่ะ แล้ววันนึงต้องเลิกกันขึ้นมา เราต้องเกลียดกันไปตลอดชีวิตเนี่ย ผมคงรับสภาพนั้นไม่ได้แน่ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกัน หน้าอย่างผมจะเอาที่ไหนไปดูแลทราย ผมก็เลยไม่ได้เป็นอะไรกับทรายสักอย่าง ก็เป็นแบบนี้มันก็คงดีกว่าแล้วมั้ง เฮ้ย พี่ ถามจริงพี่เป็นใครเนี่ย ยมทูต พี่จะมาเอาชีวิตผมเหรอ ฮะ
คิดมากเพื่อคนที่รักนะมันไม่ผิดหรอก แต่บางครั้งคนเรามันต้องมีลิมิต คิดจนทำให้คนที่รักเสียใจอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องเอางี้ เราจะสร้างแบบจำลองการใช้ชีวิตให้กับท่าน ให้ท่านได้ทดลองการใช้ชีวิตทั้งสามแบบกับทราย ในแบบเพื่อนแบบแฟนและแบบคู่รักแต่งงาน เมื่อท่านได้ทดลองใช้ชีวิตจนหาคำตอบได้แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้น ท่านตัดสินใจดูว่าท่านจะเลือกแบบไหนเข้าใจ
นี่นี่พี่พูดบ้าอะไรเนี่ย บอกมาดีกว่าว่าออกมาจากโรงพยาบาลไหน
พร้อมจะลองไหมล่ะ
มากกว่าสิ่งไหน
Happy birthday
ที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อ่ะ ไม่ต้องงงไม่ต้องงง ทั้งหมดเนี่ยก็คือแบบจำลองการใช้ชีวิตแบบเพื่อน
มากขึ้นทุกวัน
ปูนนี่ไม้
ผูกพันทุกๆนาที
ว้า
แกไม่รักฉันแล้วเหรอ
ก็รักแบบเพื่อนไงคือ
มากมายกว่านั้
ฉันก็คบกับไม้อยู่
น คือเราสองคนได้แบ่ง
กิจกรรมร่วมสนุก แฟนคุณเป็นเหมือนตัวละครตัวไหน ปูน รักนะแต่มีข้ออ้างร้อยแปดสาย รักก็รักแต่รอนานแล้วสรุปเอาไง ร่วมตอบคำถามและลุ้นรับของรางวัล ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ap thai ดอท คอม สแลช livemore